喂你好 สวัสดีค่ะ วันนี้มา日常生活中文使用的句子ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน EP 27 กันต่อนะคะ ประโยคที่ 107 พูดว่า今天他心情不好今天他心情不好แปลว่าวันนี้เขาอารมณ์ไม่ดี สะกดพินยินว่า JIN เสียงหนึ่ง TIAN เสียงหนึ่ง今天他 TA เสียงหนึ่ง他心情 XIN เสียงหนึ่ง QING เสียงสอง心情不好 BU เสียงสี่ HAO เสียงสาม不好今天他心情不好วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดี今天วันนี้他เขา心情อารมณ์不好ไม่ดี ประโยคที่108กันเลยนะคะ เขียนว่า你现在有空吗จริง你现在有空吗ประโยคนี้แปลว่า ตอนนี้เธอว่างไหม你现在有空吗แปลว่า ตอนนี้เธอว่างไหม สะกดว่า你 ni เสียงสาม你现在 xian เสียงสี่ zai เสียงสี่现在有空 you เสียงสาม有空 kong เสียงสี่空吗 ma ไม่มีเสียง你现在有空吗ตอนนี้เธอว่างไหม ต่อประโยคที่109你可以帮我一个忙吗你可以帮我一个忙吗ประโยคนี้แปลว่า เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม你可以帮我一个忙吗เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม สะกดว่า ni เสียงสาม你可以 ke เสียงสาม yi เสียงสาม可以帮 bang เสียงหนึ่ง帮我 wo เสียงสาม我一个 yi เสียงหนึ่ง ge เสียงสี่一个忙 mang เสียงสอง忙吗 ma ไม่มีเสียง你可以帮我一个忙吗เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ต่อเลยนะคะ ประโยคที่110你吃饭了吗你吃饭了吗แปลว่า เธอกินข้าวหรือยัง สะกดพินยินว่า ni เสียงสาม你可以เฮ้ยชื่อ chi เสียงหนึ่งชื่อ fan fan เสียงสี่ fan 了吗 le ไม่มีเสียง ma ไม่มีเสียง你吃饭了吗เธอกินข้าวหรือยัง ต่อประโยคสุดท้ายนะ你陪我去吃饭行不行你陪我去吃饭行不行ประโยคนี้แปลว่า เธอ ช่วยไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม เธอช่วยกินข้าวกับฉันหน่อยได้ไหม สะกดพินยินว่าหนี ni เสียงสามหนีเผย pei เสียงสองเผย我 wo เสียงสาม我去 qu เสียงสี่去吃 chi เสียงหนึ่ง吃饭 fan เสียงสี่饭行不行 xing เสียงสอง bu เสียงสี่ xin เสียงสอง行不行你陪我去吃饭行不行เธอช่วยไปกินข้าวกับฉันหน่อยได้ไหม โอเคนะคะ วันนี้ก็จบกับ EP 27 แล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ